บ้านที่ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่ล้อมรอบไปด้วยความเขียวและน่าอยู่มากจริงๆค่ะโถงบันไดสว่างไหมคะ เพราะว่านี่เลยค่ะ เพราะว่าหน้าต่างที่เนี่ยบานใหญ่แล้วสูงมาก โอไฮโอโกไซมัสตาแก้วจากรายการแม่บ้านช่างเลือกค่ะ วันนี้มาญี่ปุ่นแท้ๆเลย เพราะว่าจะพามาดูบ้านที่ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแต่ล้อมรอบไปด้วยความเขียวและน่าอยู่มากจริงๆค่ะ ในโปรเจกต์ The Ritmo ชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ เขามีโครงการใหม่ด้วยค่ะ ชื่อว่าโครงการ Ritmo Parkview ชัยพฤกษ์วงแหวน เดี๋ยวพาไปดูค่ะ เดี๋ยวก็ให้ข้อมูลโครงการนี้ก่อนนะคะ ตัวโครงการเนี่ยจะอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อย ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลไทรน้อยเลยค่ะ เดินทางง่าย ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีคลองบางไผ่เลยค่ะ อันเนี้ยสะดวกจริงค่ะ เพราะว่าสถานีนี้นะคะ เป็นต้นสายของรถไฟฟ้าเลยค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังอยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนค่ะ ศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกนะคะ ทำให้การเดินทางเข้าเมืองและออกเมืองเนี่ยสะดวกมากจริงๆค่ะในอนาคตก็จะมีวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครรอบที่สามค่ะ และมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีด้วย เข้ามาเสริมเนี่ยก็จะทำให้การเดินทางในย่านนี้สะดวกขึ้นไปอีกค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีรถส่วนตัวนะคะ อยู่ตรงนี้ก็มีรถโดยสารสาธารณะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถสองแถววิ่งผ่านหน้าโครงการตลอดค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลแหล่งช้อปปิ้ง มีให้เลือกเพียบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกต อิเกียบางใหญ่ บิ๊กซีโลตัส ครบค่ะ ใกล้ๆโครงการนี้เองก็จะมีร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆเลยค่ะ รับรองอยู่แถวนี้ไม่มีอดแน่นอนค่ะสำหรับ Ritmo Parkview ชัยพฤกษ์วงแหวนนะคะ ที่นี่เป็นบ้านแฝดสไตล์ Modern Japanese ค่ะ มีบ้านทั้งหมด สี่สิบห้า ยูนิต พัฒนาในคอนเซปต์ Art of Living ศิลปะของการอยู่อาศัยคือความสมดุลค่ะ บ้านที่นี่นะคะ ลงบนที่ดินเริ่มต้น สามสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชันก็จะมี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สอง คันสบายๆค่ะ บ้านหลังนี้ล่ะค่ะที่จะพามาดูในวันนี้ค่ะ แบบบ้านฮานะค่ะ บ้านแฝดที่ ไม่เหมือนบ้านแฝดเลยค่ะ หน้าตาบ้านเดี่ยวชัดๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถเดินได้รอบ ปลูกต้นไม้ทำสวนได้รอบเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ นี่เลยค่ะ สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกที่มาบ้านนี้เลยนะคะ คือนี่ อยากรู้ไหมห้องอะไร ตึดึง อ่าห้องเก็บของ <laughs> แต่การที่มีห้องเก็บของด้านนอกนะคะ มันดีมากอย่างหนึ่งคือ สามารถใส่อุปกรณ์รกๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทำสวน ขัดรถ แต่งรถ สกูตเตอร์ลูก ไม้กวาดข้างนอก นั่นแหละของรกๆทั้งหลายใส่ไปในนี้เลยค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูในบ้านกันนะคะ บ้านแฝดอารมณ์บ้านเดี่ยวที่นี่นะคะ โปร่งโล่งจริงๆค่ะ อย่างแรกเลยก็คือกระจกและบานประตูเขาให้บานใหญ่มากค่ะทำให้เราสามารถเนี่ยเทควิวรอบข้างได้มองไปเห็นสวนเขียวๆรอบบ้านได้เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำคัญมากเลยก็คือระยะ floor to ceiling เนี่ยค่ะ ที่นี่ สองจุดแปด เมตรเลยค่ะ สูงโปร่งและกว้างมากจริงๆค่ะในส่วนที่เป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ บ้านจริงๆที่เขาให้เนี่ยจะมีฉากกั้นไว้ให้เลยค่ะ แยกเป็นโซนครัวกับโซนห้องรับแขกอย่างชัดเจนเลยค่ะ แต่ที่นี่บ้านตัวอย่างนะคะ เขาจะแต่งเป็นแนวนี้ค่ะว่าเป็นแพนทรีให้เตรียมอาหารเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ด้วย โต๊ะใหญ่ก็วางได้นะคะ ที่นี่บ้านกว้างจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากจะทำอาหารจริงจัง เยอะๆ ข้างหลังเลยค่ะ ห้องนอนที่สี่ค่ะ ที่นี่โปร่งโล่งจริงๆค่ะ นอกจากเพดานสูงทำให้มันโปร่งขนาดนี้แล้วเนี่ย ห้องนี้เนี่ยอยู่ได้สบายจริงๆ เพราะว่ากระจกมันรอบด้าน แล้วก็สามารถเทควิวสวนสวยๆข้างนอกได้ด้วยค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนนะคะ สมาชิกไม่เยอะไม่ได้ต้องการห้องนอนเยอะขนาดนี้เหมือนบ้านนี้นะคะ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ค่ะ ห้องทำงาน work from home ห้องทำการบ้าน ห้องเล่นเกม หรือว่าห้องดูซีรีส์เกาหลีของแม่บ้านญี่ปุ่นค่ะ ใกล้ๆกับห้องนอนที่สี่เลยนะคะ จะเป็นห้องน้ำเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่คืออาบน้ำได้จริงจังเลยนะ กว้างขวางดีด้วยค่ะ แล้วที่สำคัญคือเขาอะต่อไฟสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้แล้ว คือใช้ได้จริงๆเลย และด้านนี้ค่ะจ้านางห้องเก็บของค่ะคุณ ใหญ่ดีด้วยนะ สวรรค์ของแม่บ้านคือทุกบ้านต้องมีห้องเก็บของค่ะ จะได้ไม่รก บันไดค่ะ <laughs> ที่นี่เนี่ยแข็งแรงจริง เพราะว่าเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ โถงบันไดสว่างไหมคะ เพราะว่านี่เลยค่ะ เพราะว่าหน้าต่างที่เนี่ยบานใหญ่แล้วสูงมาก ทำให้มันดูโล่งและโปร่งแสงเข้าไปทั้งบ้านเลยค่ะ ดีมาก เพราะว่ามันประหยัดค่าไฟ ถูกใจแม่บ้านสายญี่ปุ่นอย่างเราจริงๆค่ะ โครงการที่นี่นะคะใช้วิธีก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูนค่ะรู้ไหมคะว่าดียังไง นี่เลยคืออะไรรู้ไหมว่าจริงๆแล้วบ้านจริงๆเนี่ยค่ะมันจะเป็นผนังธรรมดาแต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยนะคะเขาก็เจาะแล้วใส่กระจกแก้วว่ามันน่าประทับใจมากจริงๆนะแนะนำให้ก๊อปเอาอย่างนี้ ชอบมากจริงๆก่ออิฐฉาบปูนเนี่ยคือจะทุบจะเจาะทลายกำแพงโอ้ได้หมดค่ะคุณ ห้อง Master Bedroom ค่ะที่นี่โปร่งและโล่งจริงๆนะอย่างแรกเลยคือแสงมันเข้าทุกทิศทางจริงๆคือทางนี้ด้วยคือกระจกรอบด้านเลยและนี่เลยชอบบ้านตัวอย่างนี้นะเขาทลายกำแพงออกทุบๆๆๆแล้วก็ติดกระจกเวลานอนปิดม่านค่ะเวลากลางวันก็เปิดให้แสงเข้ารอบด้านนะคะแล้วการที่มีกระจกแบบนี้เนี่ยคือลมมันโฟลว์จริงๆมันก็ไม่ร้อนและระยะระหว่างพื้นถึงเพดานเนี่ย สองจุดแปด เท่าข้างล่างเลยค่ะคือสูงนะแล้วมันทำให้ลมมันไหลเวียนง่ายแล้วก็ประหยัดแอร์ประหยัดไฟ สบายใจแม่บ้านค่ะ และทางนี้ค่ะมีพื้นที่เหลือเหลือเหลือจริงๆนี่เขาสามารถเป็นวางเป็นเคาน์เตอร์ทำงานได้ด้วยนะคะแต่ในขณะเดียวกันบ้านไหนมีลูกเล็กนะเอาเตียงเด็กไว้ตรงนี้ได้วางตรงนี้ในเตียงตรงนู้นได้เตียงที่เหลือๆค่ะ และทางนี้นะคะ walk-in closet ค่ะ ขออนุญาตอธิบายผนังเล็กๆที่ยื่นออกมาตรงนี้นิดนึงนะคะ คือทางโครงการเขาบอกว่าเขาตั้งใจคิดมาให้แล้วเลยค่ะว่าจะเป็นส่วนที่ใช้บังแสงจากตรงนี้ไม่ให้มารบกวนคนที่นอนอยู่ค่ะ น่ารักมากเลย แล้วก็ด้านนี้นะคะ สามารถที่จะใส่ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆได้เลย มีแสงธรรมชาติเข้ามา เปิดรับลมให้อากาศถ่ายเทได้ทั้งห้องเลยค่ะเดี๋ยวไปดูในห้องน้ำกันนะคะ ห้องนอนที่สองค่ะ อยู่โซนหลังบ้านค่ะ ที่นี่เนี่ยนอกจากโปร่งขนาดนี้ยังสว่างมากเลยค่ะ เพราะว่ากระจกแล้วก็กระจกมันรู้สึกว่า ไม่ต้องเปิดไฟค่ะ ไปดูห้องนอนที่สามกันนะคะ ห้องนอนที่สามค่ะ ขนาดเท่าห้องนอนที่สองเลยค่ะ ใหญ่พอๆกัน บ้านไหนที่มีลูกสองคนเหมือนบ้านแก้วนะคะ ไม่ต้องทะเลาะกันค่ะ มันเท่ากันเป๊ะเลย แนะนำเลยนะคะว่าสามารถที่จะเอาเตียงแบบนี้ค่ะ อย่างที่บ้านตัวอย่างเขาทำเนี่ย คือด้านบนเนี่ยเป็นโซนวางที่นอน ด้านล่างเนี่ยจะให้เขาเก็บของเล่น หรือว่ามันจะมีเตียงเวอร์ชันที่สูงกว่านี้ค่ะ สามารถเป็นพื้นที่ทำการบ้านข้างล่างได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะมีมุมส่วนตัวของเขาเอาไว้ทำการบ้านได้ แล้วก็แยกห้องนอนเป็นสัดเป็นส่วนเลยค่ะ อันนี้อยู่ได้ยาวๆจนเขาโตเลยค่ะ ห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองค่ะ กว้างขวางดีนะคะ และที่สำคัญเนี่ยแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้แล้วค่ะ สุขภัณฑ์ที่นี่นะคะใช้ของโมเกนหมดเลย เหมือนกันทุกห้องน้ำเลยค่ะ work ดีนะ อ๋อ นี่ มีหน้าต่างระบายอากาศด้วยค่ะ ห้องน้ำที่ดีนะ เปิดหน้าต่างระบายอากาศเนี่ย มันจะไม่เหม็นค่ะ อากาศสดชื่น ระบายดี work เป็นยังไงบ้างคะ พาดูกันครบแล้วนะคะ กับบ้านแฝดในโครงการ Ritmo Parkview ชัยพฤกษ์วงแหวนค่ะ ที่นี่นะคะน่าอยู่มาก และก็ทำเลดีด้วย ใครที่อยากได้บ้านโซนติดถนนใหญ่ เดินทางสะดวกอย่างนี้ต้องมาเลยค่ะ และอยากรู้หรือยังราคาเท่าไหร่ ไม่ถึง สาม ล้านเอง ต้องมาค่ะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือบ้านที่แกพามาดูเนี่ย เป็นเฟสใหม่ค่ะ อยู่ด้านหน้าโครงการ วิวสวนทุกหลังเลยค่ะ เข้าออกถนนใหญ่นิดเดียวเองก็ถึงบ้านแล้วค่ะ เหมือนได้อยู่บ้านติดถนนใหญ่จริงๆ แถมส่วนกลางที่นี่นะคะ เขาก็ให้สวนขนาดใหญ่ มี multi-purpose zone พื้นที่สันทนาการรองรับทุกกิจกรรมของครอบครัวค่ะ รวมถึง private zone สวนบรรยากาศสงบสงบ ร่มรื่น แล้วก็มี jogging track ให้ด้วยออกกำลังกายกันทุกวันได้เลยค่ะ ถูกใจแม่บ้านจริงๆเลย ขอกระซิบนะคะว่า ถ้าใครที่ดูเทปนี้แล้วนะคะ บอกกับโครงการได้เลยเขาจะมีของแถมให้ค่ะ เป็นเซต smart home ค่ะ ให้บ้านละหนึ่งเซตเลยค่ะ แล้วนอกจากที่นี่จะมีบ้านแฝดนะคะ ด้านในยังมีทาวน์โฮมให้เลือกด้วยค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย